ก็โอเคเอานะครับที่ผมกล่าวเพราะว่าผม newzkung นะวันนี้อยู่ game Harry Potter Magic Awakened กันต่อนะผมวันนี้ทำการ review ป่าต้องห้ามแทนเล่นโหมด duel เนื่องจาก duel ตอนนี้โดนแบนการ์ด summon ผมได้ summon มาไอ้สองตัวที่ผมได้จากที่ไปแลกการ์ดแล้วก็เป็นเป็นเป็นกรรมอะไรกันแน่นะโอเค สังเกตดูไอ้พวกเนี้ย <laughs> summon พวกนี้ที่ผมมีคือ เวลสิบเห็นปะสิบสิบและสิบ <laughs> คือผมแลกได้อันนี้มาแล้วก็เพราะว่าได้การ์ดพวกนี้ซ้ำเนี่ยก็ว่าไปเลยแลกอันนี้มา แล้วก็เช่นกันกับกรณีคุกน้ำโอเค ได้ซ้ำเลยแลกอันนี้มาหนึ่งอันหนึ่งอันเท่านั้นนะ แล้วบังเอิญว่าพอหลังจากที่แลกไอตัวหุ่นเกราะได้แล้ว วันต่อมา ได้หุ่นเกราะเป็นทอง ซึ่งกับไข่โอเคเหมือนกันเลยแลกไข่ปั๊บได้ไข่ทองอีกอันหนึ่งด้วย คือ พวกนี้ก็ยังขายเหมือนเดิม แล้วคือโดนแบนไงทุกที่ผมอัดคลิปนี้คืออยู่คือไข่มังกรกับหุ่นเกราะโดนแบนใน rank ที่ผมตอนนี้เล่นไงผมเป็นถุง rank Diamond แล้วเนาะคือตอนนี้ด้วยสำหรับ duel นะครับผม ก็เลยเล่นไม่ได้รอไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ทำคลิปสัปดาห์หน้าๆถ้าเกิดว่ายังทำได้ส่วนของสาย summon เนาะโอเค อยากเล่นนิมด้วยซ้ำอ่ะไอ้ fiendfyre ตัวจิ้งเหลนไฟแต่ว่าที่เห็นไม่มีการ์ดรวมถึงสายโอดานะโอเคสายครูซิโอด้วย ช่างมันก่อนแล้วกัน เศร้าวันนี้ทำการมาเล่นป่าแดงแบบลุยเดี่ยว solo เดี่ยวป่าแดงนะผมเล่น deathly dell หนึ่งนะโอเคไม่ใช่สองนะ ให้รู้ว่าผ่านหนึ่งมาแล้วนะผมด้วยง่ายกว่าที่คิดถ้าเกิดว่าเล่นคนเดียวนะผมใครที่หาเพื่อนไม่ได้หรือว่าเพื่อนไม่เก่งพอเพื่อนถ่วงอะไรนี้หรือว่าคนแปลกหน้าซ้ำก็ว่าไปอ่ะเขาไม่ให้ร้อยเราจัด deck ให้เราเลือกการ์ดอะไรก็ว่าไป <laughs> รวมถึง เอ็น พี ซี พวกนี้ไม่เก่งพอนะโอเคลงคนเดียวเลยก็ได้นะผมด้วยนะตั้งแต่ทราบก่อนว่าผมทำการผ่าน solo ป่ายี่สิบห้ามาแล้วก่อนที่จะมีการปรับ patch ใหม่ด้วยนะโอเค คือโชคดีที่รีบปั่นแล้วก็บังเอิญดวงดีอ่ะผ่านด่านยี่สิบสี่ที่โหดร้ายมาได้แล้วก็ยี่สิบห้าก็ค่อนข้างไม่ยากเท่าไหร่เท่ากับยี่สิบสี่นะโอเคก็เลยถึงจุดที่ได้ไอ้นั่นนะได้ตัวเอ็กโคทองมาหนึ่งอัน แต่ได้แค่เดียวไม่ดีพอเท่าไหร่แล้วไม่มีตังค์อัพด้วยก็เลยเปิดผ่านไปก่อนนะผม <laughs> ยังไม่เจอในนี้นะในรถที่ผมผ่านมาหลายวันแล้วเนี่ยด้วย ผมมารอดูตรงนี้ว่าจะมีโอกาสได้เอ็กโคทองนี้ไหมก็ยังไม่ได้นะโอเค ไม่รู้ต้องรออีกนานไหมดวงจะต้อง ดีแค่ไหนกันแน่ แต่ว่านั่นแหละยังไม่ได้เลยนะผม <laughs> เศร้ามากอ่ะวันนี้จะมาลอง deck นี้นะโอเค ซึ่งเป็น deck ที่ผมส่วนตัวคิดว่าค่อนข้าง work มากๆในการลงป่าแดงหนึ่งด้วยตัวเองได้ง่ายแล้วก็เป็นแบบเวทล้วน hermione นะโอเคเอ็กโค hermione เลยเหมาะมากจริงก็มีการเปลี่ยนการ์ดเข้าออกบ้างตามสถานการณ์โอเคด้วย ตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์นี้ที่ผมผ่านเขาแล้วไปได้นะผมให้ลองดูกันก่อนที่จะอัดคลิปนั่นเองหลักตัวสำคัญใน deck นี้คือการ์ดนี้เท่านั้นนะผม aquamanti ต้องมีแน่ๆ the best of all นะผม คือไม่มีไม่ได้เพราะว่าการ์ดนี้เป็นการ์ดที่ดีสุดในการเคลียร์ทุกอย่างที่ขวางหน้าในด่านทั้งหมดของป่าแดงในนมด้วย แล้วก็พวกนี้เป็นแค่การ์ดที่ไว้สำหรับ combo ตัว hermione ลดค่าไล่เฉยนะผมอันนี้ก็ไว้สำหรับใช้การ์ดพวกนี้ซ้ำได้นั่นเอง แล้วก็พิษไว้เคลียร์มอนหมู่แล้วก็มี buff ด้วย ต้องดูเรื่องการ buff การ์ดที่เราเลือกได้กันด้วย พวกนี้จีการ์ดไอเนี่ย buff แน่ๆใส่ฟ้าแน่ๆเนาะที่ buff บ่อยๆเนาะโอเค แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวไว้รวบมอนที่ดีเหมือนกัน แต่ว่าไม่มี buff ตัวนี้ไม่มีในด่านป่าต้องห้ามพวกนี้นะ แต่ว่าถือว่าดีไง คุ้มค่าร่ายแล้วก็เหมาะกับ hermione ด้วยเช่นกันนะครับผม แล้วก็ตัวพวกนี้ไว้สำหรับ วางตำแหน่งเพื่อรวบ monster หมู่ๆบ้าง อันนี้ก็ไว้ combo เวทต่อเนื่องกับพวกนี้แหละ กับอันนี้เปลี่ยนเรื่อยๆนะ แล้วสถานการณ์อยากจะได้ฮิวก็เปลี่ยนตัวนี้ได้อยากได้ตัวแทงก็อันนี้ก็ได้ แล้วแต่อยากได้ตัวหนีฟื้นเลือดก็ตัวนี้ก็ได้ ก็ว่าไปเนาะ แล้วแต่สถานการณ์เนาะโอเคแต่ผมจะไว้นี้ก่อนกันนะผม ให้ดูคร่าวๆ และเช่นเคยนะผมใครอยากเปย์ปลอดภัยราคาถูกกว่าในเกมจริงก็สามารถจะเปย์ได้ผ่าน ACK Game Topup Center นะครับผมในการหาการ์ดที่ดีกว่านี้ได้ อัปเกรดการ์ดของคุณให้ดีกว่านี้นั่นเองนะครับผม จะได้ได้เพชรได้จิมมาเนี่ย ผมมาแลกไอ้นี่เอา aquamanti ให้แบบอัปเกรดขั้นเพราะมันการ์ดนี่คือการ์ดโปรดของผมเลยนะผมด่านพวกนี้แบบดีมากยิงน้ำรัวๆกว่าไปถ้าผมเจอไอ้คูซิโอจะรอแลกการ์ดใหม่ตรงเนี้ยถ้าเกิดตังค์พอนะสามหมื่นเนาะเราเก็บไปก่อนเนาะโอเคและอย่างที่ว่าใครที่สนใจอยากจะรีบเปย์เอาการ์ดดีๆก็ตามที่เห็นนะผมในเพจก็และราคาถูกกว่าและบริการดีเช่นกันนะครับผมลองไปหากันได้นะครับเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วได้เวลาลุยป่าแดงหนึ่งให้ดูนะผมวิธีการ review เดี่ยวแบบจริงๆนะ เพื่อนพวกนี้ไม่เอาไปนะโอเค ให้ดูเฉยว่าตอนนี้ผมก็มีเอาไปบ่อยจนกระทั่งเนี้ยไอวี่ถึง สิบเจ็ด แล้วโรบินถึง สิบเอ็ด ก็ไปแต่วันนี้ไม่เอานะโอเควันนี้เอาน้องออกไปเพราะว่าถ้าเกิดเอามาจริงๆนี่คือพวกนี้ถ่วงนะโอเคถ่วงมากหนึ่งคือตายง่ายมากต้องชุบเรื่อยๆสองคือเลือดศัตรูจะเยอะกว่าเดิมมากขึ้นเพราะเราลุยสามคนไงไม่ไหวห้ามเอามาเด็ดขาดนะโอเคมาเดี๋ยวจริงๆนะผมเดี๋ยวจริงเลยไปคนเดียวซะดูว่าทำอะไรบ้างวิธีการเลือก skill หรือว่าการเลือกเล่นตำแหน่งพื้นที่การใช้ skill ที่ผมเลือกใช้เวทการ์ดไงกันแน่บ้างเนาะโอเค มีพวกอันนี้ด้วยที่ข้อความขึ้นมาตอนที่จ่อใกล้กับด่านตรงเนี้ยก็ต้องดูด้วยนะถ้าเกิดใครจำว่ามันคืออะไรกันแน่บ้างก็จะไปช่วยเดาได้เหมือนกันเวลาเจอ เดาล่วงหน้าเจอได้บ้างไงด้วยนะครับผมแล้วถ้าเรามาตรงเนี้ยถ้าสมมติเราไม่ได้สิ่งต้องการเนี่ยสมมติว่าเป็นเงี้ยก็ได้อะก็สามารถจะกดผ่านๆก็ได้แล้วก็ค่อยรีใหม่ก็ได้ผมลองนี้ให้ดูนะโอเคกรณีนี้คือแบบ การที่เราได้ไม่ใช่การยิงน้ำไม่ใช่การสายฟ้าก็จะรีใหม่ก็ได้ไม่เสียแต้มทั้งสิ้นเนาะโอเคการที่เราออกมาแล้วเข้าใหม่อ่ะไม่เสียแต้มเนาะคือต้องการให้ได้น้ำแต่แรกเพราะว่าถ้าเกิดว่าได้น้ำจริงก็คือ ชนะง่ายๆแน่ๆนะผมด้วย <laughs> ก็เลยพยายามรีดูก่อนเนาะโอเครอบหนึ่งได้ไหม รอบนี้ได้ไหมนี่ได้แล้วโอเคนี่แหละขั้นน้ำเงินก่อนนะโอเคจะเป็นแบบเพิ่มไอ้ increment นเพิ่ม damage แต่ละขั้นอ่ะเยอะกว่าเดิมมากขึ้นเนาะโอเค เริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว <laughs> แล้วก็พอถึงด่านตรงนี้ก็เน้นมาที่ดูข้อมูลข้อมูลก็ได้แต่ว่าแรกๆง่ายแหละด่านแดงก็ง่ายนะผมก็เลยเน้นเคลียร์แดงก่อนนะผม มานกบินเหรอเอาคัมมี่เนาะโอเคเอาคัมมี่บินมาหา เริ่มมาถ้ายังไม่ได้การน้ำก็พยายามใช้เวทต่ำๆเคลียร์จนกระทั่งใช้ได้แล้วก็ลองดูคร่าวๆดูความแตกต่างแต่ damage ก็รัวๆก็แรงนะผมโดนหมู่คณะด้วยไงคุ้มกับไร่ห้าเนาะโอเคขั้นแรกก็ยังคุ้มอยู่นะผมเอารอนมาเพื่อที่รวบ monster แล้วเดี๋ยวจังหวะใช้ซ้ำเพราะเมื่อกี้เรามีตัวเวทศูนย์ก๊อปปี้เนี่ยเพิ่มค่าร่ายหนึ่งไปจะใช้การ์ดเดิมได้การที่ช่วยเวลาซ้ำได้ยิ่งเก่งกว่าเดิมไง <laughs> ก็เลยพกไว้นะผมการ์ดไล่ศูนย์อ่ะแล้วก็มีช่วงนี้ด้วยที่เราจะเลือกต้องอ่านดูนะว่าไหนดีไม่ดีแล้วก็ตามสีเนาะโอเคสีขาวจะแย่สุดแล้วก็น้ำเงินม่วงทองนะผมแต่หลักก็คือเลือกสีที่ดีสุดแหละด้วยเป็นหลักง่ายๆไงจะได้ ดีแต่เริ่มเนาะโอเคด้วยอันนี้ก็มาดูก็ได้อ่านคร่าวๆแต่หลักก็คือเลือกแดงหลักจะได้ได้ตังค์ได้ของดีที่สุดในช่วงแรกมันยังทำได้อยู่ก็ทำไปก่อนนะผม มางูยักษ์แล้วเนี่ย อันนี้ก็จะนี่นะใช้พยายามไล่ต่ำๆเพื่อที่จะรอ ลดราคาไล่ก็ได้เหมือนกันเนาะโอเคจริงนักก็ได้ผมว่าเพราะว่าบางทีเราอาจจะโอ้ยเข็มมันติดแช่แข็ง อาจจะนั่นเป็นลดค่าไล่หกไปแทนก็เลยไม่ได้เนาะ อ่ะ ลากมาจริงๆเราสามารถจะใช้นั่นได้ด้วยใช้ใช้ตัวไอ้ companion ได้เลยนะโอเคไม่ต้องห่วงเรื่องหมดเพราะว่าหมดนี้จะแบบวน loop ไปเรื่อยๆนะครบสั่งก็จะเริ่มตัวแรกใหม่เรื่อยๆได้นะผมด้วย อ่าแล้วก็ขั้นม่วงนะเนี่ยสีม่วงเนาะความแรดับต่อไปแล้วเป็นเพิ่ม damage กับ speed attack เนาะโอเคก็คือทำให้แรงกว่าเดิมมากขึ้นลงกว่าเดิมมากขึ้นเนาะผมดีมากเลย <laughs> พืชกับสู้นี่สู้เป็นหลักนะโอเคเหมือนเดิมพืชกรณีเดียวคือกรณีที่สู้ไม่ไหวอ่ะค่อยเลิกพืชนะโอเค เหลืองก็ง่ายอยู่ไงไม่ต้องห่วงเท่าไหร่นะโอเค วันนี้เป็นไอ้นั่นนะมอนพื้นก็ใช้พิษเลยแล้วก็ลอดตำแหน่งพิษมาก็ได้ <laughs> เดินง่ายๆนะโอเคสำหรับสายที่อยากจะ หา skill รวมๆกันแล้วล่อมันมาพร้อมกันทีเดียว อ่ะตายเรียบร้อย น้ำแค่เดียวพอพวกนี้มันมอนง่ายๆไงสีเหลืองก็ง่ายๆนะโอเค รอบนี้มี skill ที่ดีเท่าไหร่ใช้นี่ก็ได้ Confringo ก็ถือเป็น skill ที่ถ้าเกิดอัปเกรดดีเหมือนกันนะแล้วก็นี้ที่แบบกลัวตายก็จริงนี่ก็ได้เอพิคีเผื่อใช้สับฮิวตัวเองนะโอเคแต่ว่าผมส่วนตัวผมยังไหวอยู่ไง ด่านนี้ผมลองแล้วว่าไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่ถ้าผมได้ยิงน้ำนะโอเคด้วยก็เลยพอข้ามตัวฮิวไปนะผมละกัน แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนไหมเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะโอเคผมว่าจะใช้ที่มัน enhance ก่อนนะโอเค Confringo นะ แล้วเดี๋ยวค่อยถ้าเกิดว่าเราได้ตัวไอ อัพเป็นสองครั้งการเด้งอาจจะเปลี่ยนกลับเป็นตัวเมื่อกี้แทนนะผม ลองดูแต่ส่วนใหญ่ผมคิดว่าไอเวทห้าอาจจะใช้น้อยสมควรเพราะว่ามันหมู่ส่วนใหญ่อันอื่นดีกว่านะโอเคอยู่ดี แต่ไม่เป็นไรลองดูนะโอเคว่าในนี้มีอัปเกรดแล้วก็เลยเผื่อดูความต่างของ skill ด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่หลักใช้นี่ดีนะน้ำคุ้มกว่า มันเคลียร์มอนที่เห็น <laughs> แบบกระจาย damage รัวๆตอนนี้คือว่ายังไม่ดีนะไม่ดีเท่าไหร่ต้องรอตอนที่อัพสุดนะโอเคกว่านี้ ซึ่งจะดีโคตรๆแบบดีเวอร์เลย ดีแบบโกงไปเลยนะโอเค นี่ก็ได้ไหม อึ๊บ ตัวนี้มัน immune เนาะแต่ damage มีแหละไม่ต้องห่วงเรื่อง damage เนาะโอเคแล้วก็เมื่อกี้ติดที่ได้ที่อยู่ตรงตัวไอ เวทของ hermione เนาะโอเคด้วยดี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  มา รอใช้นี่เพื่อต่อเนื่องแต่มันน่าเล็งตัวใกล้ๆเนาะ ต่อตัวนั่นไงต่อตัวแมงมุมข้างๆนะโอเคดีดีดี ข้อเสียของพวกไอตัวเล็งเป้าหมายเดียวคือบางทีตัว hermione มันไม่ได้เล็งที่ต้องการเนาะผมด้วย โอเคนี่ไม่เป็นไรที่มันใช้อวดาเนาะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า <laughs> นิดเดียวเนาะไม่ได้มันไม่ได้สี่ห้าทีตายไงมันไม่ได้ห่วงเรื่องจำนวน stack ที่ทำให้ ตายกว่าไปก็เลยหลบบ้างก็ได้แล้วแต่การใช้ยิงน้ำก็เลยหลบไม่ได้ไงผมต้องการยิงน้ำโดนด้วยเช่นกันนะผมเพื่อรีบฆ่า อ่ะต่อเนื่องให้ตาย ตายอยู่เนาะโอเคตายก่อนดีมากครับผมก็เคลียร์แค่ตัวนั้นแหละตัวผู้เสียความตายหลักพอสำหรับด่านนี้เนาะโอเคด้วย เป็นมัน mini boss นะผมง่ายๆ ดอยๆก็ว่าไป อืมโอเครอบนี้ไม่มีการ์ดที่ดีก็นี่แหละฮิวเผื่อไว้แหละตอนนี้เลือดเหลือน้อยปะใช่ไหมเมื่อกี้เลือดเหมือนโดนเยอะแล้วก็นี่อ่ามาแล้วขั้นทองครับผมขั้นทองแล้วเกือบสุดแล้วนะโอเคเอาต่อเนื่องเลย ลดเป็นนิดนึงบ้างนะโอเคยังไหวแหละไหวอยู่รอบนี้ก็ยังแดงได้นะโอเคแต่เริ่มเสี่ยงบ้างแล้วผมว่าแต่ไหวอยู่เป็นตัวหมาคือเน้นพื้นได้นะโอเค นี่ก็ได้เดี๋ยวนะนี่เนี่ยอ่ะลบกันนะโอเคลบทีเดียวแล้วก็รอตอนที่อยู่ด้วยกันแล้วค่อยยิงด้วยกันนะโอเคมา ตามก็ได้ตามเนี่ย เห็นไหมสังเกตดูตัวเลขเลยกระจายตัวเลขไป เป็นร้อยเป็นร้อยนะโอเคเอานี่มาด้วยไว้รวบมอนนะโอเคอืมดูด้วยกันมาจะได้ไม่ต้องห่วงเรื่อง damage นะโอเคเนี่ย skill คอมเทพของตัว คุกน้ำนะโอเคคุกน้ำโหดมาก ถึงมันไม่ up ก็ตามนะโอเคขั้นแรกก็โหดแล้วก็โกงแล้ว นะ นี่คุกน้ำจริงๆไม่ต้องมีนี่ก็ได้ไอตัวคอมฟิงโก้ อัปเกรดมาไม่ได้ใช้นะโอเคส่วนตัว ใช้นี่ดีกว่าผมว่าไอตัว ออปเตอร์ดีกว่านะโอเคส่วนตัวไม่ก็ใช้เอพีที่ที่มันตัวฮิวเผื่อฉุกเฉินไงแล้วก็ตอนนี้เรามีไม่ต้องห่วงเรื่องไอ้นั่นด้วยไม่ต้องห่วงเรื่อง ใช้ต่อเนื่องแบบเล็ง อัตโนมัติเพราะว่าที่เราเลือกอัปเกรดการ์ดแล้วไงด้วยเช่นกันนะผมเดี๋ยวลองเดี๋ยวเปลี่ยนก็ได้เพิ่มการ์ดที่ค่าไล่ต่ำด้วยเช่นกันนะโอเคไล่ห้าเยอะไปสำหรับไอคอมพิงโก้ไงด้วย นะไม่ได้ลองเลย <laughs> ช่างมัน อ่ามาแล้วขั้นลุงนะโอเคสีลุงนี่นะผมนี่แหละคือขั้นสุดยอดของตัวยิงน้ำนะโอเคถ้าเกิดได้ก่อนเยติก็คือ โอ พี แล้วที่เหลือง่ายนะโอเคขอแค่อย่าไปฝืนด่านแดงเกินไป <laughs> ก็พอแล้วนะผมผมจะเอาฮิวกันนะเผื่อไว้เพราะว่าถ้าเกิดฉุกเฉินจริงเลือดน้อยก็ใช้แต่เนี่ยฮิวตัวเองได้นะผมนะ ด่านนี้มีสองสีแต่ผมว่าจะลองแดงนะโอเคไว้แหละ <laughs> แรกไหวอยู่นะโอเคนกเหรอนกมาใกล้ๆมา บินมาบินมาบินมา รอไอ้นั่นนะ skill ถ้าเกิดได้ skill ตัว ยิงน้ำนะโอเคจะดีมากต้องรอเดินลอกกันนะอันนี้จะมีปัญหาเรื่องความเสี่ยงตายหน่อยก็จริงแต่ว่า
Just another
ก็ได้ก็ยิงเลยดูดู damage สังเกตดู damage
What the book said.
แต่ข้อเสียตอนนี้เมื่อกี้มีตัวบล็อกไอ้นั่นเยอะนะบล็อก damage เยอะแล้วก็ฮิวดูนะโอเค ตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะเห็นไหมสังเกตดูเราไม่ต้องเล็งเป้าหมายอะไรเลยทั้งสิ้นนะโอเค ลากไปหาโอเคตรงนี้ต้องจัดการตัวใหญ่เนาะด้วยใหญ่เคลียร์ก่อนตอนนี้เริ่มเสี่ยงเลือดเยอะเสียเลือดเยอะแล้วตอนนี้ โอ้ my god มันมีตัว summon เรื่อยๆตัวไออีกาเล็กอะเรื่อยๆทำให้โดนเพ่งเล็งได้ง่าย นั่นแหละด่านพวกที่เป็นไอเนี่ยพวกสีแดงจะไม่ง่ายนะโอเคบอกเลยเพราะงั้นแล้วบางทีไม่ควรเสี่ยงถ้าเกิดเกินสิบขึ้นไปห้ามเสี่ยงนะโอเคต่อให้เราเก่งก็ตามเพราะว่าจะมีโอกาสเจอมอนหมู่เยอะต่างกับไอ้ด่านบอสจะเป็นมอนเดียวเป็นหลักไงด้วยก็เลยคุมง่ายนะโอเค อ่ะรอบนี้ไง <laughs> เอาฮิวก็ได้ ไหนก็มีไอ้ส่วนที่เป็น buff ฮิวเราแล้วนะผม อันนี้ยังไหวปะเลือดเหลือน้อยนะโอเคไม่ควรเสี่ยงแหละ <laughs> ไว้รอนั่นนะด่านไอ้ที่เป็นกองไฟก่อนนะผมค่อยว่ากันดีกว่าแล้วก็รอบนี้ก็ ของจริงได้เห็นให้เห็นตอนนี้คือเนี่ยยิงให้ดูปึ๊บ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 เห็นไหม โดนแบบทีเดียวเกลี้ยงนี่เมื่อกี้โดนตัวผู้สึกของตายน่าจะง่ายกว่านี้โดนแบบเคลียร์เลยก็ได้แต่ว่าเมื่อกี้ไม่โดนนะโอเคก็เนี่ยสังเกตดูฮิวดิฮิวรัวไหมรัวมากเลยฮิวเยอะด้วย ไม่ต้องห่วงเรื่องไอ้นั่นนะการเล็งเป้าหมายด้วยนะโอเคสับตัวฮิวเมื่อกี้นะผมแบบดีมากดีจริง มา เอาพวกนี้ตอดตอดใช้เวทไปแล้วรอใช้น้ำเอาตายแล้วว่าใช้น้ำยิงตัวเพื่อถึงความตาย เคลียร์แล้วแหละง่ายกว่าที่คิดบางทีแบบจู่ๆก็เอาตายแล้วเนี่ยอะไรก็ว่าไปเนาะโอเคอันนี้ buff เพื่อนเนาะโอเคต่อให้มันสีมันก็ตาม เอานี้โอเคที่เวทต่ำกว่าค่าไล่สี่จะเพิ่ม damage นะครับผมคุ้มกว่าแล้วก็กองไฟเพื่อที่จะฮิวตัวละครเรา ให้ฟื้นกลับมา
I could use a rest.
ทางขวาเนี่ยเลือดเต็มเนาะโอเคแล้วก็จะได้ร้านค้าด้วยที่อัปเกรดไอตัว พวกนี้ซึ่งวันนี้จะลดราคาอัพครั้งแรกด้วยเนาะโอเคด้วยก็พยายามเลือกอันที่เหมาะกับสายที่เราใช้งานเนาะผมพวกนี้ใช้ไม่เยอะนะโอเคใช้แค่คร่าวพอเป็นเน้นไม่รอตอนร้านค้าไอ เป็นกล่องขายของเป็นหลักมันดีกว่านี้นะครับผมก็คือใช้นิดหน่อยเนื่องจากว่าตอนนี้เลือดเต็มนะผมจะเปลี่ยนเป็นไอ้นั่นแทนนะตัวไล่สามที่เป็นตัวลอยมันดีกว่าเพราะว่า มันช่วย stun บอสได้ขัดการโจมตีอยู่กับที่ในการใช้ skill อื่นต่อเนื่องกันได้แล้วก็เป็นตัวไล่ต่ำที่ดีกว่ากับแทนที่จะใช้ heal ตอนนี้ไม่ต้องการ heal ไงด้วย อ่ะกลับมาเป็นนี่ใหม่นะโอเคแล้วก็บอสแรกเป็นตัวเยตินะผมซึ่งเยติถ้าเกิดมียิงน้ำนี่คือง่ายมากมากๆจริง น้ำขั้นที่อัพเกรดตอนนี้เป็นสีรุ้งอ่ะ จะโคตรง่ายเลยนี่ก็ปล่อยไปก็ได้ ปล่อยให้เคลียร์ไปแล้วก็รอน้ำเพื่อยิงน้ำก็อาจดู ดูเลือดเด จากจากสองหมื่นเหลือแค่หมื่นสองภายในไม่กี่วิอ่ะนึกออกปะ อย่างนั้นเลยแล้วโอเคนี่คือข้อดีของมันนะผมอย่างนี้เลยนี่พยายามหลบมันหิมะนะโอเคเพราะ damage แรงอยู่แล้วก็ติดขัดปัญหาได้นะผม พวกนี้ก็ใช้ไล่ต่ำไปรอ refresh จนกว่าจะได้น้ำใหม่นะโอเค เดี๋ยวเลือดตอนนี้หมื่นเดียวนะโอเคสังเกตดูนะ รอจังหวะที่ใช้น้ำได้ก็ใช้เลยนะโอเคไป bye เหลือสองพันแล้วกันนั่นแหละก็คือโดนทีนึงหลายตัวด้วยกันอ่ะใกล้ๆกันก็คือเสียเลือดแปดพันต่อตัวนะผมแต่เวทแค่ไล่ห้าเนอะปะเวทไล่ห้าเสียเลือดแปดพันทั้งตำแหน่งทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ นี่ข้อเดียวของ skill เนี่ยเวทหมู่นะโอเคไม่ใช่เวทเดียวด้วยเนอะปะ มันเลยโกงกว่าคูซิโอมาสิบเท่านะโอเค คูซิโอแค่เวทเดียวนี่ไงตี damage ทีเดียวก็ได้แค่ประมาณไม่ถึงพันเนาะ อันนี้คือได้อะ oh my god แปดพันโอเคต่อเวทไล่ห้า ก่อนนี้ไม่มีอีกแล้วนะโอเคอันนี้ Basic Attack เพิ่ม damage ตีสองเท่ากับอันนี้ critical critical ดีกว่านะโอเคเผื่อติดไอ้เลขแดงนะผมเรื่อยๆด้วยเอา critical มา แล้วก็ นี่ก็ได้เมื่อกี้ double hit เนาะไว้ตีธรรมดาต่อเนื่องแต่ทั่วไปไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะโอเคแต่ก็เอามามันก็ไม่ได้แย่นะโอเคด้วยเขาไปหาพ่อค้าพ่อค้าจะได้พวกไอ้นั้นด้วยพวกที่เป็น skill ที่เราอัปเกรดเป็นหลักก็คือยิงน้ำแน่ๆต้องมีนะผมสายฟ้าพวกเนี้ยน่าจะมีนะโอเคนี่ไหมมี ที่ที่เราอัปเกรดมาแล้วนะโอเคส่วนใหญ่จำโผล่มาพวกเนี้ยมีฮิวด้วย ไม่มีสายฟ้าแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเอาแค่เป็นหลักก็คือเลือดเยอะแล้วก็อ่านพวกนี้ก็ได้เผื่อเจอในน่าสนใจนะโอเคอยู่ระยะห่างก็เพิ่ม damage ก็เอาก็ได้เวทมนต์ damage เพิ่มกว่าเดิมมากขึ้นใกล้ไกลนะโอเคพวกเนี้ย ก็นั่นแหละเก็บไว้เพื่ออัพพวกนี้แหละนะผมก็เหลือตังค์นิดเดียวก็เก็บไว้ก่อนเผื่อรอรอบหน้านะผม รอบนี้เซตสิบเอ็ดแล้วตอนเนี้ยให้พยายามเน้นไปที่ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะโอเคเพราะว่า ถ้าด่านบางทีเจอมอนต่อให้พวกนี้ก็ตังก็ยังอันตรายนะผมว่าส่วนตัวถ้าอ่านแล้วรู้ว่า skill มันได้ก็ไหวแหละแต่ว่าผมจะปล่อยผ่านนะโอเคเน้นเอาแค่ด่านเหลืองพอถ้าเกิดจำเป็นค่อยแดงนะผมด้วย อันตรายแดงอันตรายอยู่นะแต่สู้เป็นหลักนะโอเคสู้มากกว่าเก็บสมุนไพรนะผมด้วย อ่ารอบนี้ก็เหมือนเดิมรอ skill น้ำพวกนี้ก็แหละเคลียร์เคลียร์มอนไปก่อนแล้วก็อาจจะรอตอนที่เสกมูนี่ได้นะโอเคค่อยเป็น skill น้ำ มา อย่างนี้ใกล้ๆนะโอเคแล้วก็ยิงน้ำใส่หมาไป <laughs> บอสหมาที่เลือดมหาศาลเมื่อกี้เกลี้ยงภายในพริบตานะผมเรียบร้อย สะใจมี skill อะไรไหมรอบนี้ skill ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรปล่อยผ่านไป เอามาเผื่อใช้เปลี่ยนก็ได้แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าไม่ต้องเปลี่ยนนะโอเค ก่อนนี้ก่อนบอสสองบอสสองมันมีไกด์ซึ่งตอนนี้เลือดเกือบเต็มก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใช้กองไฟนะโอเคไม่ต้องการใช้ตังค์ด้วยปล่อยผ่านไปก่อนนะผมอันนี้ก่อนนะยิงคงตัว อือฮึ ใช้เวทไปก่อนนะโอเครอใช้ยิงน้ำไหม มันน่าตายก่อนยิงน้ำให้ดู อึ๊บตายเลยตายก่อน โอเคมีกองทัพสองโอเคเอ้ยพลาดพลาดพลาด ไปเลยนี่ก็ได้คุกน้ำแล้วก็ลาก monster นะโอเค ได้เหมือนกันก็ยื้อได้เหมือนกันกรณีโดนคุกน้ำแล้วมันลอยที่ก็ตีใกล้ไม่ได้นะโอเคสับบนตัวด้วยเช่นกันนะผมก็ดี อันนี้ เอานิฟเฟอร์คำๆก็ได้ไหมเผื่อ summon เสกมาเพิ่มได้ เอ็ม พี เพิ่มก็ว่าไปเป็นตัวรอด damage ก็ได้ อ่ะถึงด่านบอสแล้วก็ปล่อยเลยไม่ต้องใช้เปลี่ยนแรงสิ้นนะโอเคอันนี้ดีแล้ว ยังมีไกด์ล่ะคือเป็นมอนเดที่มันที่มีพวกปักพื้นที่หมู่เฉยๆนะโอเค วันนี้ก็เสกมากันช่วยเหลือเราไว้อันนี้ก็ใช้พวกนี้เพื่อตันบ้างก็ได้หรือตัวถึงไอ้นั่นนะเมื่อกี้ไม่โดนนะโอเคใช้เพื่อลดไอ้เวทค่าไล่ต่ำแหละจะได้รอ reset ให้ได้ตัวที่ต้องการทุกน้ำนะโอเคยิงน้ำเหมือนเดิมแหละ <laughs> นะ อ่ะยิงน้ำไป ดูเลือดนะดูเลือดดูเลือด อีกแปดพันต่อรอบนะโอเคเหมือนเดิม เคลียร์เวทพวกนี้ไปเรื่อยๆ ใช้เวทรอรีจริงเมื่อกี้ถ้าเกิดรอหกไอ้นั่นก็ได้หกขั้นไล่ก็ได้นะนะได้เหมือนกันนะโอเค อ่ะหาจุดปลอดภัยนะผมจุดปลอดภัยจุดปลอดภัยตรงนี้ดูดิวะ เดินดิวะโอ้ไม่เดิน ไปแล้ว อ่ะรอน้ำรอน้ำโอเคนั่นแหละยิงน้ำไปรัวๆอืมเอางี้ผมจะรอไล่หกนะโอเคทีเดียวไหมไม่เดี๋ยวตอนนี้เหลือ ไม่กี่พันแล้วนะโอเค อันนี้กันไหม ตายซะลากมา ลากมาตายที่ที่เจ้าอยู่ รอระเบิดน้ำแล้วก็ค่อยแบบปิดท้ายได้พวกนี้นะโอเคเรียบร้อย ไว้อยู่นะโอเคถ้าเกิดกี้มือไม่ลั่นนะใช้ล่าสุดทำได้ <laughs> ผมดันมือลั่นไปรีบใช้ตัว เวทอื่นแทนนะโอเคเวทนี้โกงจริงโกงจริงมากนะโอเคได้ตังค์พันกว่าๆแล้วก็อัปเกรดต่อต่อรอบนี้มันเป็นสายอื่นหมดเลย <laughs> ไม่มีสายฟ้าด้วยแย่มากเอานี่ของคำไหมมันอัพเป็นขั้นม่วงได้จริงก็มีอันนี้ขั้นทองนะโอเคแต่ไม่ได้ใช้เลย มันได้อันนี้นะ link unit เพิ่มอ่ะซึ่งไม่ได้ใช้นะออกไป แน่ๆก็เลยว่าจะปล่อยผ่านก่อนนะผม <laughs> มีแต่นี่จริงก็ได้วะอ่ะก็ได้เผื่อต้องฮิวนะโอเคจำเป็นก็ต้องใช้แต่มันไม่ลิงก์เพิ่มไงนึกออกปะ เราไม่ summon อะไรอย่างอื่นทั้งสิ้นนะโอเค อ่ะช่างมันไปด่านเหลืองต่อเหมือนเดิมนะโอเค น้ำมาเลย เฮียตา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 ยและตาย ก็ไปก้าวเดินน้อยนะ เพราะนั้นด้วยเพราะเราเดินเยอะแล้วก็ไม่ได้กองไฟนะโอเคกองไฟช่วยได้แหละนะผมตอนนี้ก็ยังไหวอยู่วันนี้ก็ <laughs> นี่ไงลิงเพิ่ม attack นะโอเคก็วันนั้นปะใช้แบบฮิวตัวเองก็ได้ attack เพิ่มด้วยเนาะ ก็ได้แหละ เปลี่ยนไหม อืมมีอะไรน่าเปลี่ยนไหมตอนนี้ มันดีหมดเลยนึกออกปะ พิษก็ได้พิษไม่ได้ใช้วันนี้เพราะว่าน้ำดีกว่าไงปกติ เอาแค่แบบอยาก buff attack ตัวเองแล้วก็เผื่อกันตายให้ดูก็ได้แล้วก็ไล่ต่ำกว่าค่าไล่สี่นะโอเคของตัวพิษด้วย มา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  ลอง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  เดี๋ยวฮิวให้ดูนะโอเคตอนที่ปลอดภัยก่อนนี้ อ่ะฮิวซิฮิว อืบเนี่ยเลือดจะเพิ่มรัวๆแล้วก็เดี๋ยวเคลียร์ monster กันนะ เราจังหวะที่มีได้น้ำได้ปะผมจะโดน <laughs> มันฆ่าตายนะมันมันลุมรัวๆแต่มันได้ก้าวเรื่อยๆอยู่แล้วพอไหวอยู่ อ่ะมาตาย ตายหมดจริงๆด้วย ใครมาใกล้ก็โดนหมดเนาะโอเคบอกเลย อ่ะเอานี่ก็ได้ Future Cell โอ้เนี่ยมันได้ buff ไอตัว Time Turner เยอะมากเลย น่ามาเล่นดูนะผมว่าแต่ว่าไม่รู้จะเล่นไงดีอยู่ดี ไว้ก่อนนะรอบนี้ก็เหมือนเดิมนะอัพน้ำข้อเสียรอบนี้คือไม่ได้สายฟ้าไอแฉกแฉกนี่เราอยากลองช่วยดู เสียดายนะไอ Time Turner แล้วกล่องสุ่มเหมือนกันนะโอเคสุ่ม common เนี่ยแท็ก basic เพิ่มเอาอะเหมือนให้เราเส้นสายนี่เลย Time Turner อะมันก็ได้ไหม จริงปกติไม่ใช้นะโอเคมันไล่ห้าด้วย โอกาสใช้น้อยอะแทนอะไรดีวะถ้าเกิดใช้อะพวกนี้ก็ต้องใช้อะมันเป็นลดค่าไล่เพิ่มอะไม่มีที่ใช้แทนเนาะตรงนี้สำคัญนะโอเคห้ามเด็ดขาดตรงเนี้ยเพราะนี่มันอันก่อนบอสนะโอเคอันนี้อันยากสุดนะโอเคบอกเลย ยากกว่าบอสด้วยซ้ำน่ะไม่ควรเสี่ยงเล่นนะโอเคมาเพิ่ม move ดีกว่านะก็เพิ่ม เอช พี ด้วยเช่นกันดีกว่าเยอะนะผมผ่อนคลายเพื่อที่จะอัพส่งท้ายด้วยเพิ่มเวท damage แหละนะโอเคอันหนึ่งก็ได้คร่าวๆพอไหวแหละตอนนี้ skill ถ้าเกิดมีไอ้ยิงน้ำนี่ก็ไหวเนาะไม่ต้องคิดมากเลยทั้งสิ้นนะโอเค แล้วก็เข้าแบบบอสเลยนะผม บอสแค่ว่าพยายามร้อยมันอยู่ด้วยกันอ่ะแล้วก็ใช้ตัวพิษจริงๆพิษน่าจะใช้ได้ดีกว่าก่อนนี้ไม่ต้องใช้ฮิวนะโอเค เปลี่ยนนะเพราะพิษมันต้องการพื้นที่ไงพื้นที่ชะลอพิษจะดีกว่าเยอะนะผม ต่อให้ไม่อัพก็ตามขอแค่มันอยู่ในพื้นที่ให้เราชะลอแต่ผลของพิษได้อะอยู่ด้วยกันแล้วก็รอน้ำนะโอเคหลักก็เดินนี้นะเดินนี้กันนะแล้วก็ อยู่ด้วยกันป๊าบอ่ามายิงน้ำดูเลือดนะโอเคดูเลือด โอเคไว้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 ตีให้มันตีไปได้แล้วก็เนี่ยพิษไง เพื่อให้มันช้าๆแล้วก็อยู่ในระยะที่เราคุมตำแหน่งได้ครับผมแบบพื้นตรงกลางอ่ะ แล้วก็พวกคุกน้ำก็ได้จะได้อยู่ระยะที่มันตีเราไม่ได้เนี่ยอ่าแล้วก็วนในพิษกว้าไปด้วย หลบพวกเบี้ยให้ดีๆนะโอเคให้ดีๆเลยตีแรงกว่าตัวหลักแน่ๆแต่ว่าก็เนี่ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอไอ้ skill ยิงน้ำใหม่นะผมเจอค่อยใช้ หลบกันนะโอเค ตอนนี้มันอยู่ด้วยกัน พยายามล่อมาอยู่ด้วยกันก่อน ปึ๊บพอได้แล้วก็ยิงน้ำเหมือนเดิม ถอยมาอ่าหลบหลบหลบหนึ่งตัวตายแล้วไหม สองตัวตายแล้วสองตัวแล้วไม่ใช่หนึ่งตัวสองแล้วยิงน้ำซ้ำไปเลยนะโอเค อ่าหลบมาหลบมาหลบมา ปึ๊บหลบได้นั่นแหละเหลือมันหกแล้วเนาะแค่นี้มันหกเลือดเหลือนิดเดียว เอาพิษเพิ่มมาเสกพวกนี้เพิ่มของคำไปเนาะโอเค
You're in trouble.
มา ไปตายไม่เป็นไรเนาะโอเคไม่เป็นไรเลยเสกเรื่อยๆจนได้ได้คิวเมื่อกี้มาแล้วก็นั่นแหละให้ถึงตัว เวทน้ำเนาะโอเคได้แล้ว พร้อมเวทน้ำพร้อมไม่ก็นี่ก็ได้ใช้นี่ก็ได้เพื่อที่จะนั่นเพื่อที่จะให้เผื่อได้ skill ไอ้ copy card แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโอเค น้ำพอ น้ำพอยิง อือหือแปดหกแล้วตอนนี้ ตายแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้เริ่มก่อนยิงน้ำคือหมื่นหนึ่งนะ ไหลเป็นสายน้ำเลยนะโอเคสม skill น้ำนี่นะผมโกงมากนี่คือวิธีผ่านป่าแดงแบบสุดโกงนะโอเคแบบโกงมากโกงจริงๆตามนี้เลยแปดทีพอแปดทีพอสำหรับเวลาสู้นะโอเค แล้วตอนที่ผมเล่นเสร็จผมก็ไปลองดูป่าแดงสองสามก็ผ่านได้วิธีเดียวกันนะผมก็คืออาจจะยากกว่าเดิมหน่อยทำให้เวลาเยอะกว่าเดิมหลักๆก็อยู่ที่เลือดศัตรูเยอะกว่าเดิมกับมีตีแรงกว่าเดิมบ้างนิดหน่อยกว่าไปนะผมทำให้เสียเลือดแล้วก็ยื้อหนักกว่าเดิมในแต่ละด่านแต่ผมใช้วิธีเดิมคือหาตัวยิงน้ำแล้วก็อัปเกรดให้ได้ขั้นรุ้งนะครับผมถ้าโชคดีอัพครบก่อนเยติก็คือที่เหลือก็ง่ายๆนะโอเคเยติก็จะใช้เวลานานหน่อยถ้าเกิดว่าอัพไปถึงขั้นนั้นแต่หลักๆก็คือหลักการเล่นเหมือนกับด่านป่าแดงหนึ่งนะผมไม่ต่างกันเลยเท่าไหร่นะครับผมด้วยอ่าวิก็เปลี่ยน skill อย่างเข้าออกบ้างอย่างเช่นเปลี่ยนเอาคุกน้ำออกไปเอาพวกไอ้ลมเวนตัสไว้ดันกว่าไปเนาะหรืออย่างอื่นไว้ช่วยเหลือก็ได้เช่นกันตามสถานการณ์นะครับผมด่านป่าม่วงก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมเล่นป่าม่วงแปดก็วิธีเดียวกันนะโอเคก็คือพยายามปั่นให้ได้ก่อนเจอบอสเป็นตัวยิงน้ำแหละก็ใช้ลุยเดี่ยว solo ได้เหมือนกันนะครับผมเขาเข้าเป็นแนวทางสำหรับการ solo เดี่ยวด่านป่าแดงหนึ่งถึงสามได้และหลักการนี้ก็ได้เหมือนกันในด่านอื่นๆกรณีเล่นกับคนอื่นหรือรวมถึงเล่นเดี่ยวโดยที่อัพเวลก่อนที่หนังสือก็อาจจะช่วยในการผ่านด่านป่าแดงสี่ ห้า หกไปกรณีได้เช่นกันนะครับผมแต่ต้องใช้เวลาในการเล่นหรือว่าใช้เวลาในการฟังไว้ก่อนกว่าไปด้วยเหมือนกันนะครับผมวันนี้ก็ตามนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คราวหน้ากันนี้คุณได้ใหม่ในโอกาสหน้าไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย
Isn't he beautiful?